สบาย สดชื่นแบบอร่อยมาก สำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมแปลงที่ดินที่อยู่ถึงในเขตของอำเภอแก่งกระจานครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเขตของตำบลพุสวรรค์นะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ริมเส้นถนนทางหลวงแผ่นดิน สามพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับเขื่อนเก็บน้ำ แก่งกระจานเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ถนนเส้นนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะครับด้วยความที่เขาเป็นเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินที่มีโอกาสจะขยายในวันข้างหน้านะครับวันนี้ก็เป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับแล้วก็จะมีไฟฟ้าไฟสว่างสองทางนะครับผมตลอดยาวทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี่ยจะใกล้กับบ้านของชาวบ้านที่เป็นเขตชุมชนตรงสี่แยกไฟแดงทางด้านนู้นนะครับประมาณราวๆห้ากิโลแล้วก็เส้นถนนเส้นนี้นะครับเขาได้พัฒนานะครับจนมีเป็นสองเลนขึ้นมาอีกต่างหากซึ่งถนนสองเลนตรงด้านเนี่ยเป็นสำหรับนักปั่นจักรยานนะครับผมแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือฝั่งตรงข้ามนี้จากที่ดินแปลงนี้ไปจนถึงชายหาดชะอำเนี่ยก็ประมาณราวๆสี่สิบสามกิโลเท่านั้นนะครับที่ดินของเราเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยต้องบอกว่าตัวแปลงเนี่ยเขาจะมีพวกป่าไม้เบญจพรรณเราจะได้หน้ากว้างติดเส้นถนนเส้นนี้นะครับถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับรูปแปลงแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอรูปแปลงจะไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมซะทีเดียวนะครับจะมีเป็นรอยขยักบ้างนะครับอย่างเช่นด้านหน้านะครับแปลงแปลงเนี่ยจะติดกับเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับโดยที่จะได้หน้ากว้างโดยประมาณนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ความลึกเข้าไปนะครับจนถึงด้านท้ายแปลงเนี่ยก็จะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรแล้วก็จะมีด้านท้ายนะครับที่กว้างนะครับถึงสามร้อยเมตรซึ่งด้านท้ายเนี่ยจะติดกับสวนส้มโอแล้วก็สวนมะนาวของแปลงเพื่อนบ้านแล้วก็มาทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับทางด้านฝั่งทิศใต้เนี่ยจะติดกับสระน้ำสาธารณะเลยนะครับแล้วก็จะมี เหมืองน้ำหรือมีคลองน้ำนะครับที่ไหลผ่านส่งเข้ามายังแปลงที่ดินของเราด้วย ครับเนื้อที่โดยรวมทั้งหมดนะครับ ยี่สิบแปด ไร่ หนึ่ง งานกับอีก สามสิบหก ตารางวา ราคาเพียงแค่ไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น ซึ่งที่จริงแล้วนะครับ บริเวณแถวเนี้ยเขาขายกันไร่ละเป็นล้านเลยนะครับ แปลงนี้ผมอยากจะให้มาดูนะครับ ด้านข้างตรงด้านบริเวณจุดนี้ครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ซึ่งเป็นทางที่เข้ามาชนกับสระน้ำสาธารณะที่อยู่ด้านข้างแปลงของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าทางด้านนี้ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงด้านเนี่ยจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ แล้วก็จะวนล้อมรอบขอบบ่อไป ซึ่งจะมีเพื่อนบ้านอยู่ในนี้ด้วยนะครับ หลายหลังคาเรือนเลย บริเวณจุดนี้นะครับจะเป็นแนวเขตของแปลงที่ดินของเราที่ติดกับอยู่ตรงด้านบริเวณแนวขอบบ่อนะครับ ตัวขอบบ่อสระน้ำเนี่ยเขาจะมีคลองส่งน้ำหรือว่าที่เป็นเหมืองน้ำธรรมชาตินะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าทางด้านตรงด้านนี้ด้วยทำให้สามารถที่จะนำน้ำเข้าไปยังแปลงที่ดินของเรานะครับ แล้วก็เอามาใช้สำหรับการเกษตรก็ได้ ตรงด้านบริเวณจุดนี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นทางทางนี้นะครับ อันนี้คือแปลงที่ดินของเราทางด้านซ้ายมือ อันนี้คือสระน้ำสาธารณะที่อยู่ทางด้านฝั่งของทิศ ใต้นะครับ พอเราเข้ามาข้างในตรงด้านนี้นะครับ ตรงด้านเนี่ยก็จะเริ่มเป็นไม้ป่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองด้วยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ จะมีเป็นพวก ต้นไผ่เป็นกอไผ่ ซึ่งกอไผ่พวกเนี้ยพวกนี้จะเป็นกอลวกนะครับ ตรงทางด้านซ้ายมือของผม ตรงด้านนี้อันนี้จะเป็นต้นพยุงที่อยู่ในพื้นที่นะครับผมต้องบอกว่าในสภาพพื้นที่แปลงตรงด้านนี้นะครับเขาจะมีพวกไม้ใหญ่ที่ปนอยู่บ้าง แล้วก็เป็นพวกไม้ป่าที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ อยู่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับพอเราเดินผ่านเข้าไปนะครับ เราจะสามารถมองเห็นนะครับว่ามีต้นไม้หลากหลายที่อยู่ในพื้นที่ที่ขึ้นอยู่ตรงด้านบริเวณจุดนี้นะครับ ลองดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นไม้ที่ใหญ่มาก แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ผมอ่ะต้องลุยป่ากันหน่อยแล้วนะครับ ด้านนี้เลย ด้วยความที่สภาพของพื้นที่เป็นไม้ป่าเบญจพรรณนะครับ เขาจะมีต้นไม้หลากหลายอยู่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งต้นเนี่ยเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในแปลงนี้นะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยความที่ว่าผมดูไม่ออกจริงว่าเป็นต้นอะไรในลักษณะของแปลงนะครับ หนึ่งคนโอบไม่ถึงนะครับ อันนี้หนึ่งคนโอบไม่ถึง อันนี้เป็นไม้ใหญ่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้นะครับเป็นต้นอะไรเนี่ยช่วยบอกผมทีนะครับ ผมอยากรู้มากๆเลย แล้วก็ตรงข้างๆต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นลักษณะของเถาวัลย์ป่านะครับ แล้วดูสิลักษณะของเถาวัลย์นี้แบบโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นเถาวัลย์อะไรใครรู้ช่วยบอกที แต่ว่าสมัยก่อนนะครับ แถวบ้านนะครับของทีมงานเนี่ยเขาเรียกว่าบันไดลิงนะครับ ตรงด้านของจุดนี้เราจะสามารถสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีคลองน้ำในพื้นที่นะครับ ที่เป็นลักษณะของ การนำน้ำเอาเข้ามาใช้ในแปลงที่ดินได้นะครับรู้สึกว่าคลองน้ำตรงด้านเนี่ยจะเป็นของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่ผ่านส่งเข้ามายังแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับลักษณะประมาณนี้เลยอ่ะก็จะมีคลองเล็กๆประมาณราวๆสองเมตรนะครับไหลทอดยาวไปนะครับแล้วก็ผ่านป่าไผ่ไปอะไรไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของน้ำเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับน้ำท่าไม่ขาดแล้วก็ตรงเนินของบริเวณนี้นะครับอันนี้จะเป็นไม้ป่าซึ่งผมก็ไม่รู้เช่นเคยว่า ไม่รู้อีกเช่นเคยว่าเป็นต้นอะไรต้นเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นนะครับว่าจะมีพวกกระพี้ลายของต้น ตรงบริเวณโคนต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะคล้ายๆไม้ป่าไม้ลีลานะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบใครที่สะสมนะครับก็อาจจะมาตกแต่งกลิ่งนะครับให้มันโป่งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียว ในพื้นที่นี้ต้องบอกว่าบริเวณทางด้านโซนด้านหน้าที่เป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับจะมีไม้ที่ผสมผสานกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างต้นนี้อันนี้ผม ไม่มั่นใจกลัวเรียกชื่อแล้วผิดแต่มันคล้ายๆต้นงิ้วนะครับดูจากปีกไม้แล้วเนี่ยหนามเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือต้นงิ้วจริงๆนะครับอันนี้ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ทางด้านโซนเนี่ยจะเป็นลักษณะไม้อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับมีความหลากหลายทางด้านธรรมชาติซึ่งเป็นไม้ที่มันเกิดขึ้นเองนะครับอยู่ในแปลงพื้นที่ว่าจะทำล้อมออกไปเนี่ยก็ดูน่าเสียดายเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยพวกต้นตะโกเนี่ยต้องบอกว่าเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าตัวต้นมันเนี่ยดำมากๆดำเมี่ยมเลยไม่ต้องไปทาหมึกจีนเนี่ยก็ถือว่าดำแล้วนะครับในแปลงเนี่ยมีต้นตะโกหลายต้นเลยทีเดียวซึ่งเป็นไม้ฟอร์มสวยอีกหนึ่งต้นที่พวก นักเล่นไม้ล้อมเนี่ยเขาก็นิยมใช้กันนะครับผมในแปลงพื้นที่นี้นะครับนอกจากจะเป็นพวกไม้ป่าเบญจพรรณแล้วเนี่ยก็ยังคงจะมีพวกไม้ที่เป็นว่านที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับที่อยู่ตามพื้นดินบริเวณของพื้นที่นี้นะครับอยู่หลากหลายเลยทีเดียวในพื้นที่นี้นอกจากจะเป็นส่วนที่มีพวกไม้ป่าเบญจพรรณขึ้นอยู่ทางด้านฝั่งโซนทิศตะวันออกแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเวิร์กอยู่เวิร์กนึงนะครับซึ่งตรงนั้นอ่ะเขาจะเรียกลักษณะคล้ายๆเป็นลักษณะของแปลงนาเพราะว่า ตรงด้านนั้นนะครับมันจะเชื่อมต่อกับคลองน้ำอีกทีหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะใช้ทำประโยชน์พวกปลูกข้าวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะทำสานต่อธุรกิจเนี่ยครับตรงด้านส่วนบริเวณตรงส่วนนี้ครับเราก็จะมาปรับถมนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ที่จะได้เต็มหน้ากว้างนะครับซึ่งที่ดินแปลงเนี่ยในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วเราได้ต้นไม้เยอะขนาดเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งในแปลงนี้นะครับด้วยเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่ หนึ่ง งานกับอีก สามสิบหก ตารางวาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับเพราะฉะนั้นคือก็จะมีต้นไม้แต่ละจุดเนี่ยที่ขึ้นลักษณะไม่ไม่เหมือนกันอย่างบางจุดนะครับก็จะมีพวกต้นสะเดานะครับที่ขึ้นเป็นแนวเป็นแถวแล้วก็เป็นดงอยู่บริเวณแถวโซนตามริมสระน้ำสาธารณะนะครับแล้วก็จะมีพวกต้น ไม้ที่ขึ้นเป็นดงที่เราสามารถจะมาเคลียร์ลิงไปได้เลย เราก็จะมีพื้นที่โล่งๆนะครับที่เป็นลักษณะส่วนของเส้นทางที่อยู่ในแปลงที่ดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าของใหม่มีกำลังนะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับผังภูมิทัศน์ใหม่อะไรใหม่ได้เลยนะครับ ด้วยราคาที่ต้องยอมรับว่าไม่แพงเพราะว่าที่ผมรู้มานะครับ เจ้าของเขาก็บอกว่าแถวนี้เขาขายกันไร่เป็นล้าน แต่เป็นเพราะว่าเขาถ้าเกิดว่ายิ่งปล่อยไว้นานใช่ไหมครับ อายุก็มากขึ้น ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนให้คนรุ่นใหม่ๆนะครับ มาพัฒนาแล้วก็มาบริหารจัดสรรแปลงดูว่าควรที่จะทำอะไรในแปลงที่ดินผืนนี้บ้างนะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับจะอยู่ในเขตของใกล้กับชุมชน มีเพื่อนบ้านอยู่บริเวณรอบข้างนะครับ แล้วก็มีสระน้ำนะครับที่เป็นบ่อหลวงอยู่ข้างๆแปลงที่ดิน แล้วก็ติดกับตัวบริเวณ ด้านถนนทางหลวงแผ่นดิน สามห้าศูนย์หนึ่ง นะครับที่มีเลนจักรยานแยกออกไปอีกต่างหากนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าสว่างสองทางนะครับ ตลอดทั้งแนวไฟฟ้าน้ำประปาก็ผ่านหน้าที่แปลงที่ดินนะครับ บริเวณใกล้ๆแถวนี้นะครับ พวกปั๊มน้ำมันนะครับ พวกโรงเรียนก็จะอยู่ในรัศมีตั้งแต่ ห้า กิโลจนถึง สิบห้า กิโลโดยประมาณนะครับ เราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวของในเขตอำเภอแก่งกระจานนะครับ ก็คือเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำแก่งกระจานห่างจากเราไปเนี่ยก็ระยะทางประมาณสัก ยี่สิบ กิโลเมตร ชายหาดชะอำ สี่สิบสาม กิโลเมตร กรุงเทพเนี่ยผมวัดที่เขตบางขุนเทียนนะครับ ระยะห่างเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ อยากให้ลองเข้ามาชมกันนะครับสำหรับคนที่ชอบป่าไม้นะครับ ชอบไม้ป่าเบญจพรรณพวกเนี้ยยิ่งดีเลยนะครับ เราก็ยิ่งชอบในเรื่องของน้ำนะครับ แหล่งน้ำอยู่ข้างๆเลย อย่างที่บอกว่าเป็นบ่อหลวง เราจะดึงน้ำเอามาใช้เมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยอยากให้แจ้งนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวัน เพื่อที่จะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้กันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมไม้ป่าเบญจพรรณแบบนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel รวมไปถึงนะครับ ท่านสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไป วันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย